ตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ ตรวจเช็คระบบแบตเตอรี่และน้ำกลั่น ตรวจเช็คกรองอากาศเครื่องยนต์และกรองอากาศระบบแอร์ ตรวจเช็คระบบน้ำหล่อเย็นและระดับน้ำยาหล่อเย็น ตรวจเช็คระบบน้ำฉีดกระจกและระดับน้ำฉีดกระจก ตรวจเช็คระดับน้ำมันเบรก ตรวจเช็คสายพานเครื่องยนต์ ตรวจสอบระดับน้ำหล่อเย็น ตรวจสอบสภาพโดยทั่วไปของเครื่องยนต์ ตรวจสอบระบบต่างๆของเครื่องยนต์ ตรวจสภาพโดยทั่วไปของเครื่องยนต์